สวัสดีค่ะกล่าวงานสวัสดีค่ะ <laughs> ก็เจอกับน้องขนมในช่องหอมหนุ่มเชียงตุงอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้น้องขนมก็จะไปพูดเร็วไปหรือเปล่า <laughs> อ่าวันนี้น้องขนมก็จะไปงอมหอยกับพี่ใหม่สุดสวยนะคะ ก็จะมีใครบ้างนะว่าจะไปงอมหอย <laughs> ก็ไป <laughs> ก็กำลังรออยู่นะคะ ก็ก็ก็อะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะรอพี่ใหม่ก่อน ไปกันเลยแล้วก็รอพี่ใหม่โอ๊ยตลกมากเลยพูดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นี่นั่งรอที่หน้าหมู่บ้านนี้นะคะ <laughs> อันนี้เขาทำขายนะคะต้องขนมมานั่งมามานั่งรอ นี่ รอพี่ใหม่มาก่อน นี่ตอนนี้เราก็มาถึงไหล่กังแล้วนะคะ เราจะมางอมหอยนะคะอู้น้องเบื้องหลังนะคะต้องขนมจะถ่ายเบื้องหลังพี่ใหม่
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือเบื้องหลังจริงๆค่ะพี่เอาเบื้องหลังมาเบื้องหลังมา
ถ่ายในข้างหลัง สวัสดีค่ะ
พี่มันจะมาทำอะไรเราจะมาทำอะไรอะ
วันนี้จะมาลงหนองโบอีกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ จะมางอมหอย
มางมหอย งมหอย
ใช่แล้วค่ะ
งมหอยนะคะ หอยหอยจุ๊บ
หอยจุ๊บหอยอี
หอยจุ๊บ อ่าใช่ที่นี่จะเรียกว่าหอยอี
หอย
หอยจุ๊บ
ใช่แล้วค่ะ
โบดำโบดำ
ไปติดตามเบื้องหลังได้นะคะ จะถ่ายข้างหลังให้ดูทุกคนนะคะ
<laughs> ถ่ายข้างหน้าไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ไรค่ะ
ในปีลงเกียวทัว
ค่ะพี่หลงแก้วสุดหล่อโอ้
อุ๊ย กล้อง
ยเจ็บตัวเจ็บตัว
สวัสดีครับ เขินกล้องเขินกล้องโอ้
เจอกันอีกแล้วเฮ้ย
คิดว่าใครตบหน้า
เจอกันอีกแล้วค่ะ
<laughs>
กล้องตบหน้าตัวเอง
เหมือนจะเจอกันทุกวันเลยนะ
เจอกันทุกวันนะดี
พี่ พี่พี่หลงแก้วมามามาลงหมูหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยนี่หมู่บ้านนี่เราคลองอยู่แล้วไม่เป็นไรนี่กันนะ
มาลงหมูหรือเปล่าเนี่ย มาเข้าทีมพวกหนูเหรอเ
ทีมสีชมพู
มาเข้าใช่ต้องใส่เสื้อสีชมพูนะ วันนี้เรามาคู่นะ
จริงเหรอ
ใช่แล้วค่ะตายตายเนี่ย
โอเคแต่ทำไมไม่เต็มให้ผมสักตัวเนี่ยเสื้อสีชมพูปกติไม่ชอบนะสีชมพูชอบสีดำ
พอใส่สีชมพูนี่สงสัยนี่
เฮ้ยตายตาย
ตายตาย
เอา
โอ้คุณไม่หงตัวเองหงกล้องแล้วคะดูสิดูพี่สาวสุดสวยของเรา
โอ้ยดูแอคแพ็กเลย
ไหน
แอคแพ็กคนไทย
เออเอฟเฟกต์คนไทย
ไปข้างวัดนอนจะมีบ้านโบราณเยอะนะอันนี้คือร้านของของใครเอ่ยปาติ๊บ
ทางวัดอ่ะ นี่คือถ่ายอะไรนี่ไม่พูดอะไรเลย
นี่คือก็เป็นพี่น้องเรานะเราก็ไม่เคยมาทักทาย
ไม่พูดอะไรเลยแล้วก็ถ่าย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 
ถ่ายแต่ละลา
ใช่แล้วค่ะลาลากับใจลาลา
อ๋อนี่คือ
อ๋อเดี๋ยวว่าเขาขายสักเย็บโคกันเนี่ยเนาะ
ถ้าไม่มีไม่มีใครอยู่เลยคิดว่าร้านขายของ
แต่ เฮ้ยโอ้เจ็บคนนะ
อืม
โอ้โหดูควันเต็มไปหมดเลยอันนี้คืออยู่ตรงกลางบ้านนะ
เอาโล อ่าเกียร์เตเอ็นตีเอ็นกองของพี่ครับอีนี่
ว่านี่อยู่ไกลกันมากเลย
นะ
กดใจอันนี้นี่อันนี้มานั่งทำอะไรกันคะ
ยัง เราเบาๆ
รอเบา
เราก็
ไม่มีนะหมู่บ้านเนี่ย
พี่
ฮะ
ดูเลยไปอย่างดีมากเลยกล้องนี้
กลัวมันเปียกกลัวเปียกฝน
ก็เปียกฝน ดูน้อยๆเลยดู
ก็เปะผล
กลัวเปียกฝน
น้อยๆเลย
ก็เปะเปะ
เปียกเปียก
เปะเปะ
เปียก
เปะ
เปียว่ะ
ก็เปะผล
นี่ว่า
เปียกฝน
เฮ้ยมาที่ร้อนเนาะ
เปะเปะ
ร้อน
เปียกฝนอีกแล้ว
เหล็ก ร้อนเหล็กให้เสียงดินนะ
เปียก
เปะ
สั่นนิดนึงนะ
เปียก
เปก
เปียก
เปก
เออเปียก
เปีย
เปียก
แตกเหรอ
เปะ
เปียกว่ะ
ต้นแตก
ตอนแปลก
เออเปียก
เออ
แปลกผล
เออเปียกฝนเริ่ม
อ๋อ แปลกผล
เออเริ่มเอาเข้าอีกนิดนึงเปียก
แปลก
เปียก
เปะ ก็ตอนแปลก
อยากไป
แปะ
เปียกเปียก
อย่างนี้
เปียกเปียกเปียกผล
เออเออเออ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
โอ้เปียก
เออ
เปียก
เปียกผลค่ะ
เปียกฝน แต่ฝน
เป๊ะผลนั่นน่ะนะครับขึ้นมาเนี่ย
แต่ฝนเนี่ยจะเราค่ะ
นี่กำลังอะไรนะ
กำลังหลบฝนอยู่
กำลังกำลังกำลัง
หลบฝน
หลบผล
หลบฝนหลบ
หลบฝน
หลบผล
ฝน
ฝน
ผล
เอาถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายผงอะเนี่ย
เออ ฝน
ผล
ดูสั่งยิ้มยิ้มยิ้ม
ฝน ใช่
ผล
เคี้ยวก็ดีก็
หลบผล
<laughs> ฝนหลบฝน
อันนี้ถ่ายวิดีโอ
ผล
โอเค
เนาะ
ใช่
ผลผล
ฝน
ไอ้หอมหนุ่มเนี่ยสลัดนะแอบถ่ายเบื้องหลังแล้วก็ลงก่อนนะยอดวิว
ผล
ใช่
ขึ้นเยอะนะ
เว้ยไม่ใช่หรอ
เป็นหมื่นเป็นหมื่นได้เนี่ย
ไม่
ถ่ายย้อนข้างหลัง
ไม่อย่างนี้ถ้าถ้าจะรู้คลิปเต็มๆไปดูไปดูที่ช่องน้องใหม่เชียงตุงกับพี่ซิมฮักเชียงตุงนะคะเอาเชียงตุงซิมฮักรักเธอ
ใช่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 
ที่ห้าก็เธอชมตรง
นะคะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ อันนี้แค่มาน้ำจิ้มนะคะรอซี
น้ำจิ้ม
เฮ้ยมาน้ำจิ้มเลย
ฟู้ดนะคะ
มาน้ำจิ้มก็
ว้าวทำไมต้องเป็นน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มรสเด็ด
อันนี้คือน้ำจิ้มรสเหลนนี่ซีฟู้ดนะคะรอซีฟู้ดไล่นะคะ
ซีฟู้ด
หมดจริงเลย
ซีฟู้ด
ทำอะไรกันคะ อันนี้คือแอบถ่าย <laughs>
ทำอะไรกำลังดูว่าเขาส่งอะไรมา
นี่ น้องขนมจะติดตามลาลาเชียงตุงเบื้องหลังเชียงตุงนะคะ
ดารา
หาที่สองที่แกมันตั้งมันสูงเลยนะ
สามสองฮะ มีอะไรกัดกะ
สองอันเปลี่ยนก็เปลี่ยนเอาเลย
สองอันนะ เอาสองสองอันนะเราจะถ่ายเลยน้ำทันน่ะ
อืม หัว
เฮ้ย
ว่ามันตั้งเลี้ยงกลางอะ ฮะยัง อะไร
ก็ถ่ายเลยน้ำทันนั่นกันน่ะ
ถ่ายข้างหลังนะคะนี่คือเบื้องหลัง
เปลี่ยนที่นี่
ของเขานี่ถ่ายสามหมอกสามคลิปนี่เมืองเต็มอ่ะนี่
คือตั้งไว้กัน
ฮะ
พันพันแปด สิบเนี่ยก็อย่างนี้ แลนเนอร์มันนะ
หกสิบสองกับสามสิบสอง
พันหนึ่งหกสิบอ่ะสามสิบอ่ะแลนเนอร์มันนะนะ
แอบถ่าย นี่คือน้องขนมแอบ
ไม่ใช่
ตัวให้
ถ่ายนะคะ
เอาเนี่ย
ผู้ขี่มันเลยอะ
ก็ให้
หรือว่า พวกขี่อะไรกัน
พี่แอบถ่าย
ก็
ทำไง
เออ
พี่นอนนะคะพี่
เงียบเสียเลยโอ้ หอมหนุ่มเนอะ
ฮ่าฮ่า
มงลีน
โอ้ยโอ้
อะไรไหน
มาเก่งสุก
ตกใจตกคอ
คิดว่ามงเลียนอะไรจีจิว
มาเก่ง มาเก่งซุก
มง
เอามีกระบี่ตกใจดิแต่ลกเตะกันเลย
มงเลียนอะไรวะ มาเรียนมาเรียนหยอดหยอดสาวมาเรียนนี่
ตลกเตะ
เขากูมงอ่ะมงอันมีเขาอ่ะมีปากกาตัวโต
โอ้โอ้ อันนี้สุกไม่สุกไม่รู้นะ พี่
มันมีมันมี
หัน
เคยเคยหันที่ไหนเนี่ย
งั้น หันงอยออกมาทางหนองไอ้ซุกๆหน่อยพี่ก็มีหนอ
มันมีใบอันใบมันมีเหมือนอันน้ำข้าวอ่ะ
เฮ้ยเออมันจะไหนไหน่มีอะไรมันจะไหน
แน
เออช่วยไง
ไหนมีตัวใหญ่ๆนี่
แต่บงขาวๆเนี่ย
มงเลียนนุ่มเดียวบนห้อง
เฮ้ย
มันสุกนี่
ถ้าผ่าสามปีมออก
สุกเออ
เอาไอเอาไป
เออบนว่าอันเสนี่
เอา
เอ้ยเฮ้ยนะพี่เฮ้ยนะ
ปิดให้สาวๆก่อน
สุกว่าเนี่ย
ไหน
อืมนะนะนะ
ซุปเปอร์มันเป็นน้ำเป็นธรรมชาติละ นี่ให้สาวชิมก่อนเฮ้ย
อืมมาเก่งได้แล้ว
คิดว่ารัดรัดพันน่ะเนี่ยรัดพันพันหักครับ
ไม่ดัดแล้ว
อืมไม่แรงเลยพี่
<laughs> มันไม่ได้
เจ้ามันบาเหลียงกันนะ
อืมยังไม่แรงเลย
มันของๆนะ
โอ้ยเป็นสีชมพูเลยนะเซอร์เซอร์มาถึงเซอร์
เออ
เอออร่อยเออเหลียงเออ
อ๋อทำแรง
นี่เป็นมาถึงม้วนมัน
โอ้มาเอาตอนนั้นกัน
เฮ้ยเหลียงอ่ะ
อ๋อ อืมแล้วอ่ะอืม
อืมอยู่เหมือนกัน
โอ้โห
อืมเราดูดูกัน
อืม ผัดติ้ว
คือมาเอาของนั่นเนี่ย
อร่อยอยู่ ไม่ออกเนี่ยออกขายนี่ถ้าเป็นอะไรหลายๆดูดิมาเอานี่ ไม่ออกเหรอ
<laughs> บังบังกบกัว แน่มีแน่ <laughs> ตลกกันเลย
เพื่อไม่เสียไม่ไม่กำเนี่ยเสีย
หนึ่งสองสาม
สับยกโอ้ได้อ่ะ
อะไรแล้ว
เนี่ยไม่เสียนะเป็นว่ากายใช่ไหมไม่เสีย
นี่
มาซุป
ผ่อนทักดีอ่ะ
อืม
เผื่อไงยัง
อืมมะละกอสวยๆ เขียนชื่อไว้ในหอมหนุ่ม
เนี่ย
ผัก
ผาติว กินหมักกิ้งขี้เกียจ
ใส่ใส่ขิมหมอก
โอ้ นี่ห้องน้ำหนูนี่เราไม่คิดออกแค่น่ะ
ฮัลโหลกันเลย
อร่อยอร่อย
ของข้ามจ้าเหินปากของข้ามข้ามนะ
ฮะ
ใช่มามูจักกูจักเกินนั่นนี่
มันจักกระแส
มูจักเข้าตัง
นี่ไง
กับจำเพื่อนเต็มใจ
กำเนี่ย
มาเห่าสุดหล่อแล้ว
เป็นมัดหมา
ใส่ยาเปิดห้า
มัดหมาจำไหม
ห้านั่นทีนี้จ้ะ
หาย
ห้าป้านะ
เฮ้ยหาปลาที่ไหนฉันเป็นมาหา
ป้าก่อน
ไปเลยเข้าไปเลย
เขาว่ามีหมาเขารัดกันนะเนี่ยเฮ้ยนี่ไปอยู่บ้านโอ้จะ
พี่ใหม่
นี่เอานี่มันอะไรนะ
พี่ใหม่จะปีนสันไงโฮนะคะ
นี่ตั้งตั้งหลังหัวใหญ่ๆ นี่ปิดทางหลังเลย โอ้ยจริงๆน้องใหม่เราเป็นเป็น
เป็นอะไรคะ
คนที่ทำอาหารเก่งที่สุด
อุ้ย
โอ้โบ
อะไรอะไร
นี่แมง
แมงกลุ่มแมงชอบเกาหุ่นน้อยเอาหุ่นใหญ่เนี่ย
บ่ใหญ่นี่ก็มีเนาะ
เนี่ยมุงกงงโอ้
เอาใบเป็นเอาใบมาใส่กันนะ
มาพี่ยังใส่อะ
มันใบมันมีนะใบมันหนุ่มมันนี่
อ๋อพี่ก็ใส่มากก็ใส่อยู่แล้วอยู่
มาพี่ก็ใส่ของเออ
อ๋อ
นี่มันละกอเลยนะ
เป๊ะมันหอมเลย
เจิมจะพักเพลงมันหอมแก
เออแล้วก็นี่กันนี่เอาน้ำมา
อ๋อ
เจอ
อีกอ่ะ
พอโยเป็นใส่อินนี่มันจ้า
ใส่อินไงใส่ ผักอ่ะ
นี่เก็บผักมามันจะแอลละลาย
กัดซกกัดซกผักมาเนี่ย
แต่ลุงว่าน้อยเหอะมาเลย
ผักที่แกงหอยน่ะนี่
โอ้ฝนตกพอดีเอามาว่ะเฮ้ย
ถ้าติมกินข้าวตลอด
ที่แฮปปี้เลิกพี่เขาซอยแกนี่
ฝนตกพอดีเลยนะครับ
เกี้ยมาหอยนะ
ฝนตกเลยพี่ก็มี
มาอยู่ในโฮมไงมาอยู่ในโฮมนะเดี๋ยวเข้าโฮม
เอ้ยกลับมาเมื่อกี้ป่ะ
เดี๋ยวค่อย
เจอครับฝนตกนะคะเพราะว่าจะไปงอมหอยถึงฝนตก
มา ฝนตก
มานั่งนี่ไงฝนตกนะเดี๋ยว
ตึดอันนั้นก็ไรนะตึดนั่นตัวนั้นติมเนาะ
ไหน
เออมากันฝนตก
มันก็
นั่น
กัน
ตามหนองโพนั่น
ตื่นซะเนาะ เออ
อ๋ออ๋อมันกรอบติดตามลงก่อนหรอกว่าเนาะ
เออ มาตัวเนาะไป
ไป
อ่ามันทำตักอ่ะเป๊ะเชียงมาเลย
โนฝนตกนี่
ไปพายางดีกว่าฮึ
เนาะ
เนาะพายางดีกว่า
อ่าโลโล
อ๋อผมยังฝนอยู่เลย
ไปอ่ะ
ฝนจะมาตกอย่างนี้อ่ะเนี่ย
โอ้ฝนตกอากาศเจ็บ
มันตกตั้งให้เลยป่าให้เลย
แต่มันมันหลังตัวดีๆแล้ว
มาเลยมาเลย
หลังตัวดีเลยมั้ง หาที่แยงตอกนะ
วันนี้จะเป็นตัวตัว
หาที่แหงอะตกที่ที่ไหนเยี่ยสั่งที่โคบังเสียได้
โถตีแค่หอมโถยที่ตกว่ะ
ใส่กันนะ ไหนอะ
อ๋อที่ย่างผักกาดเสร็จ
ตกอะ
ข้าวผัดเสร็จเหมือนนานยำมาล่า
อันนี้อะตกใส่นี่เนาะ
ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
อุตส่าห์เตรียมตัวจะลงแล้วเนี่ย
ใช่แล้ว นี่พี่สาวกำลังไซส์เตน้องหนุ่มนี่ถ่าย
ใส่คิ้วนะ
คนไปคนที่
คลิปให้ดูนะคะ <laughs> ก็จะไปช่วยพี่สาวกันนะคะ
คนก็ยอม
ค่ะ ก็กำลังไซส์ผักกาดเศษนะคะ
ใช่
ไซส์เออเลด
ปิด
วิดเออวิดนะคะวิดผักกาดเศษเอาผักกาดเศษ
เออ
<laughs> ผักกาดเศษ
ตลกนะ
ตั้งหุ่นว่า
เด็ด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 
พักเทศ
แล้วก็
พระเกษตร
เลดผักกาดเศษภาษาไทยเหรอ
เออ เด็ดพระเกษตรนั่นแหละ
เลดผักกาดเศษ
เออ
ข้อมูลเสร็จว่ะ
พระเกษตร
เออผักกรุงเศษวันนี้กันไทย
ผักบุ้งเศษ
ข้อมูลเสร็จ
ผัก
เนี่ย
ใช่ป่ะ
วุ้นเศษนะคะเอาผักวุ้นเศษนะคะ
อืม
พระเกษตรอะเจ
นี่ครับหน้าตาจะเป็นนี้นะครับเนี่ย
ใช่นะคะ
จะมีเพาะสีขาวๆไม่กินนะ
เป็นเพราะผักกาดเศษอะเนาะ
ไม่กินใช่ไหมสีขาวเนี่ย
ไม่กินจะกิน
ไก่มันห้าเก้าของข้อมูล
กินเฉพาะ
พี่เปล่า
เสร็จว่ะ
พี่จะ
เฮ้ย
อ๋อ
กินหรือเปล่าจะ
จะผัดให้กิน
เราก็ไม่เคยลอง
ถ้าจะกินก็จะได้เก็บไว้ให้อะ
อ่ะอันนี้ <laughs> อยากลองดูนะลองกินลองผัดดูเลย
พี่อร่อยพี่โอนนมดำนมดำของพวกนี้
นี่คือหมกไม้ไผ่นะหมกไม้ไผ่มันสวยมากเลยนะ
เจนอ เฮ้ยไปกินอะไรอยู่วะพี่เอาลองให้เตีย
หมกไม่ไฟ
เออมันจะหมายหมกอะกระปุกอะ
อ๋อหมก
กระปุกไม้ไผ่อะ
พี่
เออ
เราเอาลองกับน้ำจิ้มน่าจะไล่เนาะ
นี่นี่น้ำจิ้มมาแล้วชิมเลย
ใช่นะ จิ้มดูก่อนเดี๋ยวพี่เคยกินตาม
อันนี้เราไปสวยมันมอได้ก่อน เนาะ
โอ้โหวันนี้อากาศอย่างดีฝนตกนะครับ
กินหน่อเป็นตังอ่ะ
ซื้อซะซื้อข้าวซอยมาน้ำฐานะเนี่ยที่เฮ็ดตั้งที่โคที่เปียนะ
เราจะมายำผักกาด
ปีปี
เปียวกะ
เอาผักกาดเศษทั้งอ่ะผักกาดเศษนะคะ
เออ
เนี่ยรู้สึกว่าน่าลำๆนะหนูแบบไทยจำ
ต้องต้องมาทางนี้ก่อนมันจะไล่
แต่เงินเนี่ยนะฝนตกไงก็กองเงินฝน
ก็ตักคนไปเลยอะ
ไม่พี่มาอยู่ทางนี้ก็ได้ <laughs> ได้โนตีโน
อันนี้ขาวอันนี้ขาวตรงนี้ขาวอืม
พี่มาอยู่ทางนี้ก็ได้
ปกติเป็นคนขาวหรือคนล้ำเนี่ย
เนาะ
เออ
<laughs> อ๋อหนูปั๊บตั้งนี่กันเลยเนาะอ่ากอง
พี่หนุ่มพี่หนุ่มมาทางนี้อ่ะหนูมาทางนี้นี่น้องคอยมามาตกเลยอะไรเอ่ยเนี่ย
ไอโฟนในเกาหยาบ อ๋อเต้เนาะอ่า
ลงทุนถือสายเหรอนี่กันแน่ เออตั้งเนี้ย
โอ้ตกอีก
ไม่เป็นไรเสร็จก็พยายามอยู่
ใส่เสื้อมายัง
<laughs> เอาอูดีๆเนี่ยช่องตัวเองเนี่ยอยู่เงียบๆอย่างเงี้ยมัน
ฮะ อูยังไงคะ
เวลาเจอกล้องตัวเองจะเขินเนี่ย
จะน่าเขินแล้วค่ะหนูเขินมากเลยหนูทำอะไรไม่ถูกเลย
นี่แหละ ถ้ากล้องคนอื่นนี่กัดกินเลยเนะ
เวลาเวลาเจอ กล้องคนอื่นนี่แบบโอ้โห
acting มากเนอะคนอื่นมีแซวได้ไงกล้องตัวเองนี่ไม่มีคนแซวไง
ใช่ ใช่แล้วคนเชียวเลยอ่ะอยากได้คนเชียวจังเลย
<laughs> แซวไปแซวมา เฮ้ยกินยาผิดกฎมาหรือเปล่าวะเนี่ยหัวเราะ
กินยาผิด
ทุกที
พี่ พี่โอ้สุด
กิน กินยาผิดโคน
เออ
กินยาไม่เขย่าโคน
อะไรนะ เอากินยาไม่ค่ะแล้วขวด
นั่นแหละผิดขนกับเรือเนี่ย
เอ้ยกินยาพิษขวดเอาพิษขวดอะ
ตักปุ๊บปุ๊บอร่อยหรอตามมามัน
โอ้ เออเจ้าที่ที่เรา
ตามไม่ผัก
ทั้งเลย
ถ้าเขาเออ
ก็ปีดีปีดีใส่เนี่ยแล้วโอ้ยมันเขินหรือว่าแกล้งทำเนี่ย
โอ้ ไม่แกล้งค่ะเขินจริงๆ
น้ำติ่มน้ำติ่มงำหอย
เขินหรือเปล่า
ไม่กล้ามองกล้องเลย
นี่งำจืออ่ะ
เขินจริงโอ้โห
เขิน
น้ำตำตำเต่าพักปัง
เขินตากล้อง
ตีตาเต้าเหรอ
เตา
อ๋อเตาอ่ะ
เขินตากล้องมาก
เตาถึงเต่าพักปัง
ก็มือเตา
อ๋อ
ของมือจากมี่
เอาเอาขาเหยียบเหยียบเยอะก็กินมาเลยนี่
โอ้เตา ใส่หอยด้วย
หอยอ่ะ
แต่ว่า
ตามไปตามมาเงี้ยเงี้ยหอยลง
ก็ตาก็เดี๋ยวเนี่ยมันอะไรกินง่ายๆอ่ะสองกันดีก็ไม่ได้หอยอ่ะ
หมูหรืออะไรกินนะ
หนูโลมจริงๆอ่ะ
เงาหอยลงพี่ครับพี่พี่หอมแล้วก็ไปก็เห็นว่าตาหอยเงา
ติดลงหาแก้ปะ
แต่ว่าเขาก็ตาวแล้ว
หอยลงวะ
เตากัดเตามา
พี่หนูเจอหอยเชอรี่ใหญ่ๆอะ
เออตุ้มนาเนี่ยวันขายสังมันเด่นจ้ะ
อันนี้คือเพลงนะหอยไก่
อะไรตรงนั้นน่ะพี่
มันเอาไห้อันชีวิตเอาส่วนมันตำให้เรา
อ๋อเพลง
ขาเปลี่ยนออกมาน่ะเงียบหอยเงียบหอยมันใจขายกันเลย มาส่งนานาขามเด้ดู
แล้วกันไหน
สองคน
ไหนไหน
โอ้
ไม่สามารถซูมเข้าไป
ก็ไปดูคลิปเต็มๆในช่องพี่ใหม่เชียงตุงนะคะ
โอ้โหตกตกตก ตกของ ไหนลงแน่
นี่มาซีซีเนี่ยหนูน้ำ
นั่นจะกันเนี่ย
มามามาเนี่ยหนูกรอบไหมหนู โยกแก เออโยกกวน เอออันนั้นน่ะ อู้ไม่นะ
เพิ่งก็มีนี่เนาะ
เออกาวแกงเขาคู่บ้าน
ช่องน้องบัวแก้วเชียงตุงนะคะก็ขอฝากด้วยนะคะ
ว้าวมีนามสกุลเหมือนกันนะแต่ละคนโอ้โหนะครับ
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้น้องด้วยนะคะ
โอเคครับใคร
แล้วก็เจอ
ไป
ที่จำ
ลาลา
ติดตามคลิปน้อง
น้องบัวแก้วไม่ได้ก็กลับอดีตไปประมาณ
สาว
สองพันสิบเจ็ดสองพันสิบหก
ไหลกังนะคะ
นะครับก็จำต้นเอ้ยต้นไหนวะที่ตั้งเข้ามาเนี่ย
ต้นต้นไม้เขียวเอ้ยไม่ใช่ต้นไม้เขียวเล็ก
ต้น ปัจจัย ไม่จำต้นไม้ที่ทางเข้าไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกว่าต้นอะไรต้นขี้เหล็กไม่ใช่นะต้นลาลาไม่กล้าลงน้อง
ละลาไม่ค่ะลุงน้อง
ผู้ชายต่างหากไม่กล้าลงเนี่ยมา
ไม่ใช่ผู้ชายแล้วเนี่ย
ตอนนี้ยอมเป็นผู้หญิงก่อน
จะเป็นผู้หญิง
อะไรนะ
วันนี้วันนี้พี่จิพักได้เป็นผู้หญิงแล้วเหรอคะ
ตอนนี้ยอมเป็นผู้หญิงก่อน คอลแลบไปก่อน ไม่มีหนุ่มมาเลยนะ
โอ้พี่จิพักคนเดียว ไหวไหมคะ
โอ้ยยังไหวโอ้ยเมื่อเมื่อผ่านมาสองวันนะผู้หญิงเยอะกว่านี้อีก
โอ้
ก่อน ก่อนลำบง
<laughs> ดูซีเบื้องหลังตลกมากเลย
โอเค
น้องสีพอง น้องจามพอง
น้องจามพองไปสีเขาพอง
เออมามาเที่ยวบ้านน้องน้องจามพองนะคะ
ไปสี สามพองไปสีข้าวพองโอ้
น้องจามพองไปสีเขาพอง
ใช่ เดี๋ยวเราก็จะไปแกงหอยต่อ
ไปแกงหอยต่อ
เก็บหอยมาแล้วนะ ไปที่กัน โอ้แต่อันนั้นเบ็ดปลาถึงหน่อยน้องนิ้งจ๊ะ เนาะ
ไปว่ะ
น้องนี่เนาะ
สองคนละคะ ยังไม่มากันเหรอ แหมดูสิพี่จิพักไปไหนมานั่นน่ะ
นี่ นี่ มีน้องนะ
เอ้ยแอบแอบแอบไปอู้สาวอีกอะอีก
นี่กัน
นี่สองคนค่ะ
นี่สองคนนะ
ฮะ ไม่มาเหรอ
เอา
แหม แสดงว่าเขาไม่ว่าง
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปบุกถึงบ้านเลยครับ
เอาไม่เอาหรอก
ถึงบ้าน ไปอุบถึงบ้านเหรอ
ไปอุบถึงว่าไปเลยไปเลย
ไม่เอาหรอก
พี่
ตรงไหนตรงไหน
ลุยเลย
พี่
บ้านอยู่ตรงไหน
พี่เขาจะฟังรู้เลยเหรอคะ ไปอุบถึงบ้าน
ไปบุบบุบบุบเข้าบ้านไง
อ๋อ บุกเหรอคะได้ยินเสียงว่าอะไรอุบไปอุบถึงบ้าน
บุกบ้านบุกบ้าน บุก
โอ้โอ้โห
อันนี้เราจะทำอะไรคะ
ไปในครัวค่ะ นี่เอาดอกไม้มาฝากด้วยนะ
เราจะทำอะไรเดี๋ยวไปดูกัน
โอ้โห ไม่มาผ่าได้
เอาเลย จับเลยค่ะ เอาเลยค่ะซื้อพี่นิดนึง
โอ้
แต่มืดนะในเฮือนมืดเลย
สวยสวยสวยดอกไม้มาฝาก
นาเป็นล้ำในเฮือนเนี่ย แต่มืดนิดหน่อยนะแต่ก็ถ่ายอมหนุ่มดีกว่าอมหนุ่มก็ถ่ายเราก็ได้นะไม่เป็นไร
ก็ถ่ายอยู่แล้วค่ะถ่ายเบื้องหลังนี่ถ่ายข้างหลังทุกคนเลย
น้องช่างมาเนี่ยดื่มมาในเถอะ
น้องจามพ่อ
อ๋อ
อ๋อสามพอง
โอ้ยจามพองคิดว่าสีพอง
แล้วก็น้อง
น้องจามพ่อค่ะ ไม่ใช่สี
อันนี้เรากำลังจะไปไหนครับ
จะไป
แล้วก็เราไปฮะ
ชมในหนองค่ะ
อู้ไปสมหนอง
น้องที่เคย
เฮ้ย
พี่สิพักจะลงไหม
เป็น เรามาย้อนรอย
ไม่แน่นอนครับไม่แน่นอน
ย้อนรอย
เผื่อเอ้ยเผื่อจะได้แบบสักสอง
ใช่แล้วค่ะกำลัง
เสามาเนอะเลย
ล้าน
นั่งคุยอะไร
ถามเสา
เสามันมีกี่กี่เดม
กันไม่รู้นะ
กินเหลี่ยมอ่ะบอกไม่ถูก
นี่อะไรอะไรแสดงว่าตีชานะ
<laughs> ยังไม่รู้ยังไม่รู้
ไม่รู้เตอ
เสามันต้องมี
คุยกันนะคะว่าจะชวนพี่ๆเขาไปถ่ายคลิปที่
เมืองขวานน่ะใครมีอ่ะแปดเหลี่ยมเนี่ยมันแสดงว่า
เนาะเมืองขอน
บ้านท่านะคะ
มันเก่าแล้วเมืองขวานมี
น่ะเนาะเมืองขอนที่ไปนั่นยังพ่อมีเนี่ย
น้องเขาน่ารักมาก
มีแปดเหลี่ยมมันซูมี่มันว่า
เป็ดเหลี่ยม
เป็ดเดมเป็ดเดมเฮินเป็ดเสาเป็ด
คนเป็ดเหลี่ยม
เสาแปดเหลี่ยม
เดมมันเสียงนี่นี่เป็ดเดมอะหมายถึงว่ามันเป็น
ตามเดียวนั่น
ลำลำสังเหียวว่าเหอะ
มันเดียมันเดียทำมันเหี่ยวนี่
มันมันซุกบอนอะเนาะ
มันเหมือนตั้งชุกเตอร์มันเป็น
มันซุกบอนอะ
มันหอมเลยวะ
มันสุกมันดีมันหอม
มันโหมอะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย บอกว่ามันม้วนแน่พยายามไม่พูดได้
นักแซมกินมะกอม มันสุกในพี่ก็มี
มันสุกไปกินเลย เป็นผาเลย
ผักกาดเสร็จด้วยกระท้อ
มันเหี่ยวอ่ะ
อันนี้เป็นน้ำยาไหม
น้องผักกาดเสร็จ
น้ำตาเสียยัง
อ๋อมันมีต้องกินเนี่ยเนาะ
ขาย
อืม
น้ำนี้เนาะ
นำ
เมื่อกินเดี๋ยวอ่ะมังกร
ยาเหนาน่ะเออ
อ๋อ เมื่อแต่นั้นเก็บกับใส่ขึ้นมาเนี่ย
โอ้นี่นาซา
เป็นกินหรือวะ
เป็นอันนั้นเป็น
ชอบหอยเนี่ย
คอมคอมไหมอะ
ไม่ใช่
น้อง
เนี่ยหอย
น้องซาดำพี่ดีเขา
น้ำมันน้ำเนาอ่ะ
น้ำมันหนาวอ่ะ ปวดป้ามนี่กะ
มีเออบนช็อตหรือไม่ได้
นี่จ้ะ
เป็นมีอยู่มีป้าในนี่อ่ะ
นี่ป้า
มีตังหนอ
อันนี้ขึ้นน้องอ่ะเนี่ย ตาม
ถ่ายที่นี่นะแล้วสั่งที่ไรวิว
เออเจอะไรวิวขึ้นเออ น่าถ่ายได้ไม่ยินนะ นากลุ่มดำนะ
ยิ้มยิ้ม
อ๋อ
โอ้ยอะไรนั่นน่ะนี่ก็ถ่ายวิดีโอก็มาเลย
นี่เราพี่ใหม่สำเร็จแล้วแก้มพี่ใหม่
ตลกตลก
ก็มาเยียวยาใจที่ต้อง
ยิ้มตลอดเลยนะสุดหล่อเนี่ย
ยิ้มตลอด
ก็ปุ่นยิ้มจะมาแล้ว
เพราะวันนี้ถ้าไม่ยิ้มนี่สงสัยสาวไล่ออกไปตั้งนานแล้วเนี่ย
ใช่แล้ว
มันก็ต้องยิ้มใส่สาวๆนะ
ใช่นี่
เอาเลยค่ะหน้าที่พี่สุภาพ
ถ่ายใครบอกมาเลย
ถ่ายหนูก่อนแล้วก็ไปรอบๆ
อ๋อครับครับ
ถ่ายอธิบายไปทางว่า
เอาว่ากันนะอธิบายกันนะเจ้า
นี่นะคะตอนนี้เราก็กำลังหั่นแมวใช่ไหมคะเขาเรียกว่า
ถ่ายอะไร
หนาดนะ หนาดเนี่ยเกือบ
นี่สาวๆพากินอีก
เรา
บักตองอะไรนะกู
แล้วพาอ้วนอีกแล้วนะ
อาวุธอาวุธนี่ภาษาไทยนี่เขาเรียกเอ่อระเบิดระเบิดออกจากบ้านไปนู่นนี่ทีแล้วก็ถ่ายไปอะไรเงี้ยค่ะว่ากิจกรรมประจำวันเราทำอะไร
น้องโบแก้วพากิน
อ๋อ
บ้างเช่นแบบว่า เออเรามีกิจกรรมอะไรบ้างหรือว่าทำอะไรบ้างแต่ละวันอะไรเงี้ยค่ะเพื่อให้พี่ๆเขาจะได้ติดตามเรา
อืม อืม วิถีชีวิตมาก
ว้าวว้าวว้าว
ค่ะ
อืม
เออเมื่อไหร่น้องโบแก้วจะทำ YouTube สักทีรอติดตามอยู่นะอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมค่ะค่ะก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ
ทำแล้วตอนนี้ขาดหนึ่งสปอนเซอร์ครับ
ใช่แล้วค่ะสปอนเซอร์ยังไม่มีนะคะ
โอเค
นี่เราจะบอกนะคะน้องลง YouTube แต่ละคลิปนะคะใช้เน็ตไปเยอะมากเติมตังค์นะคะ
ใช่ เปิง
ห้าพันจานนะคะ
โอ้แต่ละคลิปใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โหใช้ตังค์เยอะนะจ๊ะ
เมื่อวานนะคะแปลกมากเลยนะคะน้อง ห้าพัน จานน้องเติมไปนี่คลิปเดียวยังไม่ได้เลยนะ
ใช่มันต้องดาวน์โหลดโปรอย่างนั้นต้องใช้
ใช่
เยอะค่ะใช่แล้วค่ะ
Wi-Fi ต้องซื้อ Wi-Fi ใช้ใช้อ่ะ
ก็ก็ตอนนี้ก็ยังหาสปอนเซอร์ที่จะเออมา
ซื้อ Wi-Fi ใช่ไหม
ให้ใส่ใส่ไวไฟให้น้องค่ะก็ตอนนี้น้องยังไม่มีอุปกรณ์อะไรสักอย่างไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะคะ
เอาเอาโลโก้มา
อยู่เวนเตให้กำลังใจพี่ไหม <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้น้องขนมด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>